เราตอนเราเริ่มประมาณบ่าย 2ครับ เนี่ยตอนแรกเราก็ใส่รายละเอียด แบบนี้ลงไปหมดก็แบบ มันช้านะครับก็เลยเว้นไว้เป็นรอบหน้าเนี่ย ก็ลงแค่สีพื้นกับเส้นนะครับยังไม่ต้องลงรายละเอียดมันช้ามันก็จะแบบเดี๋ยวลูกค้าท้อเพราะเนี่ยตั้งหลายชั่วโมงก็ได้แค่เนี้ย
สวัสดีครับพบกับผม JoJoe Perfect คนเดิมกับรายการเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นสำหรับงานวันนี้ลูกค้าก็เดินเส้นไว้นานมากแล้วนะครับน่าจะมี2 ปีแต่ก็ยังไม่เสร็จสักทีงานที่เห็นเนี่ยก็เพิ่งจะลงสีกันได้แค่รอบเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้กันไปแค่ไหนก็มีทั้งน้องๆและก็พี่ๆที่อยากให้แนะนำเข็มยี่ห้อที่ราคาไม่แพงมากและจับต้องได้มืออาชีพใช้กันอยู่ผมก็ขอแนะนำเข็มยี่ห้อนี้เลยแล้วกันนะครับใช่แล้วครับเข็มยี่ห้อเครล รุ่นนี้ฮิตมากเลยครับตอนนี้ราคาก็แสนจะถูกใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้นะครับเส้นสีเงาสักติดง่ายเหมือนราคาหลักพันแต่ที่ไหนได้กล่องละไม่กี่ร้อยเอง ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบสั่งเข้ามาได้เลยนะครับทางร้านเรามีจำหน่ายทุกเบอร์ทุกไซส์เลยหรือจะกดตรงที่ตะกร้าด้านล่างนี้ก็ได้หรืออยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมทักเข้ามาสอบถามทางข้อความกันก่อนได้เลยครับ
จุดไหนที่ว่าเจ็บตัวนี้เท่านั้นที่เอาอยู่ไป กันแดดด้วง 100% เอาอยู่แน่นอน เดี๋ยวรอบหน้าเข้าจักรแหลไปเลย ถ้าใช้ไม่หมดเราก็เก็บไว้ใช้ได้นะปิดฝาดีๆป่ะถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ซีลไว้หน่อย เนี่ยถ้ารูดมามันอีกประมาณครึ่งหลอดเลยนะซีลไว้บางๆก็ได้ใส่กล่องแล้วแช่ตู้เย็นไว้ถ้าอากาศไม่เข้าอ่ะ เก็บได้หลายเดือนกลับมาเนื้อครีมก็ยังชมพูแจ๋นอย่างนี้ แตะหน้าลูกค้าไปเลยนะ นั่งซีนมันก็จะดีกว่านะแบบว่าพันรอบตัวมันก็จะ โอกาสที่ อากาศจะเข้ามันก็น้อยกว่านะกรณีเนี้ยเราจะสักกันต่อ ครับผมเราก็จะ ซีลในส่วนนี้อย่างเดียวนะแล้วก็จะต้องมาสักส่วนนี้กันต่ออาจจะแปะก๊อตเทป ไม่ต้องเยอะมากแล้วพอลูกค้าลุกนะผมค่อยแปะอีกทีนึงถึงเราแปะก๊อตเทปไม่เยอะแต่ว่าลูกค้าอยู่ท่าเดิมไม่ได้ขยับมากอะยังไงก็อากาศก็เข้าน้อยอยู่แล้วนะเราก็ซีลในส่วนที่เราทำงานได้เนี่ยนะ ก็ติดก็เทปแค่พอประมาณนะผมเพราะว่าตอนลุกอะเดี๋ยวมันจะย่นลงยังไงก็ถึงเราติดเยอะก็ไม่มีผลอยู่ดีแค่ติดให้มันไม่หลุดเฉยๆนะผมตอนที่เราสักตรงนี้ต่อไปใช่ไหมถ้าเกิดเดี๋ยวตอนที่เราทำงานตรงนี้ต่อไปตอนลูกค้าพักแล้วลูกค้าลุกแล้วค่อยติดรอบๆอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็เท่านี้เลยจับเวลาเลย1ชั่วโมงแล้วก็ทำงานต่อได้เลยไม่เสียเวลารอยาชานะผมไม่ต้องเสียเวลาทาแล้วก็รอกว่าจะได้สักไปด้วยเลยแล้วก็ทายาชาไปด้วยสักตรงนี้ครบพอดีก็กลับมาสักตรงนี้ได้ทำตรงนี้เสร็จปุ๊บครบเวลาชั่วโมงหนึ่งพอดีเราก็มาทำตรงนี้ต่อเท่านี้ครับผมสนใจนะตัวนี้ตัวเดียวนะตอนนี้มาแรงมากตัวเดียวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เอาอยู่จริงๆ 100% นะผมซื้อเยอะมีส่วนลดแล้วก็ มีราคาส่งให้ไปจำหน่ายต่อด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1:40 นะครับผม เราเริ่ม ตั้งแต่เราเริ่มกันเลยประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ใช่ปะ ประมาณบ่ายสอง เราตอนเราเริ่มประมาณบ่ายสองครับ เนี่ยตอนแรกเราก็ใส่รายละเอียด แบบนี้ลงไปหมดก็แบบ มันช้าครับก็เลยเว้นไว้เป็นรอบหน้าเนี่ย ก็ลงแค่สีพื้นกับเส้นนะครับยังไม่ต้องลงรายละเอียดมันช้ามันก็จะแบบเดี๋ยวลูกค้าท้อเพราะเนี่ยตั้งหลายชั่วโมงก็ได้แค่เนี้ย แยกดูดีนะอันนี้คือของใหม่ อันนี้ของเก่าแต่ถึงสีมันจะคล้ายๆกันแหละ อันนี้ของใหม่นี่ของเก่าอันนี้ของเก่า นี่ของใหม่ของใหม่มีแค่ช่วงนี้ ช่วงล่าง แล้วก็มี ผมสีดำ ทั้งหมด ตั้งแต่บ่ายตอนนี้ทุ่ม 40แล้วเดี๋ยวเราเปิดยาชา ที่เราทาไว้แล้วก็อัด background ต่อเลย ชาปะ
ใช่
แบบว่า มันรู้สึกไง
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลย เนี่ยเจ๋งอะ เนี่ยเดินเส้นเนี่ยไม่รู้เลยว่าแบบไม่จี๊ดเลยเหรอ
ไม่รู้สึกเลย
เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ใช่
หรือว่าพี่สับมาแล้วอ่ะเนี่ย เดี๋ยวลองแบบลงสีดิ รู้สึกปะ
ไม่รู้สึกเลย
แบบจี๊ดจี๊ดนิดนึง
ไม่มี
<laughs> เหี้ยเกิน เนี่ยแบบว่าซ้ำเนี่ยซ้ำแล้วเนี่ยรู้สึกอะ
ไม่รู้สึกเลย
<laughs> ขนาดเปิดผิวไปแล้วนะรอบหน้ามาแฟนขอใช้เลย
<laughs>
<laughs> กลับไปเล่าให้แฟนฟังแฟนขอใช้เลย
อืม ไม่รู้สึกเลยจริง
เนี่ยเริ่มซ้ำซ้ำเนี่ยมันเริ่มแสบนิดนึงว่ะ
ๆไม่มี
เนี่ยปกติอ่ะมันจะไม่รู้สึกแค่แบบ แค่ทีแรกอ่ะแต่พอซ้ำปุ๊บยังไงมันก็ต้องแสบๆหน่อยแล้ว
ใช่
แสบยัง
ไม่แถบเลย
เชี่ย ของแท้ว่ะของแท้นี่ครับผมด้วง 100% กันแดดด้วง 100% หลอดนี้เท่านั้นนะถึงจะเอาอยู่นะผมระวังด้วยเนี่ยของแท้แน่นอนนะครับ260 บาท ไม่รู้สึกเลยเขาว่า ชาไม่ชาลูกค้าหลับอะ หลับไปเลยอะฮะ ของจริงฮะตัวนี้ รอบนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ลูกค้าติดธุระนะ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มยังไงเลย
3 ทุ่มแล้วครับผม เดี๋ยว
background ก็ได้ไปแค่นี้นะครับ
ดูก่อนว่าพรุ่งนี้ได้ไปขายของไหมถ้าไม่ได้ไปเดี๋ยวไป ว่ายน้ำกันพรุ่งนี้แต่ก็ไป ทำเองเหรออันเนี้ย